อย่าให้รู้นะว่าเอาไปโพสต์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตามประสาชาแนลนะครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ตลาด The Mountain Food นะครับ อยู่ที่ศรีราชานะครับผม วันนี้ ผมมาที่ตลาดที่นี่เพื่อที่จะมาดูเจ๊เบียร์คนละยำนะครับผมเจ๊เบียร์มาเปิดร้านยำอยู่ที่นี่นะครับผม แต่เนื่องจากว่า ข่าวเจ๊เบียร์ห่างหายไปนานแล้ววันนี้เราจะมาอัปเดตว่าเจ๊เบียร์เปิดร้านอยู่ที่นี่เป็นยังไง แล้วก็มีแฟนคลับมีน้องๆ มีผู้ติดตามมาชิมรสชาติยำหรือว่ามาให้กำลังใจเจ๊เบียร์มากน้อยเพียงใดนะครับผม ที่นี่ตลาด Mountain Food อยู่ศรีราชานะครับ เพื่อนๆสามารถปัก GPS มาได้เลยนะครับผม แต่ก่อนชมคลิปเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊ง ให้ช่องตามประสาชาแนลด้วยนะครับ ไปเราไปดูกันครับผมว่าวันนี้ คิวจะยาวแค่ไหนหรือจะมีคนมากน้อยเพียงใดนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆของตลาดนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นภูเขานะครับ ตลาดที่นี่เพิ่งจะเปิดใหม่นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าผู้คนก็มีมาบ้างนะครับ แต่ว่าก็ยัง มีความกังวลมีความกลัวเรื่อง โรคภัยไข้เจ็บอยู่เนาะเรื่องโควิด เวลาใครที่มาก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับ อย่าลืมใส่แมสใส่หน้ากากอนามัยนะครับ แล้วก็พก เจลสเปรย์ล้างมือด้วยนะครับผม เว้นระยะห่างด้วยนะครับที่สำคัญเพราะว่าตอนนี้อย่างน้อยๆเราก็ ยังต้องรักตัวเองอยู่ เรายังต้อง รักษาระยะห่างอยู่นะครับ อันนี้เราก็มาถึงด้านในแล้วนะครับเพื่อนๆ มีคนมา รอคิวเยอะมากครับ แล้วก็ ขนาดมีที่นั่งนะครับผมบางส่วนก็ นั่งทานแล้วนะครับ บางส่วนก็รอใส่ถุงกลับบ้านนะครับผม เราไปดูใกล้ๆกันครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามีคนมานั่งรอคิวเยอะ มากครับผม มารอคิวเยอะเหมือนกันนะครับคิวดูสิ มีแต่รอยำเจ๊เบียร์ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่และเราก็มาถึงเจ๊เบียร์ครับผม ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยครับ มีผู้ช่วยอยู่1คนนะครับผม ส่วนเจ๊ก็ ทั้งยำทั้งพูดนะครับ ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมนะครับเจ๊เบียร์ก็ยังเสียงดังฟังชัดยัง entertain ลูกค้าได้บ้างเหมือนเดิมนะครับผม โอ้โหบรรดาแฟนคลับบรรดา คนที่ชอบทานยำก็ยังมาให้กำลังใจเจ๊เบียร์อยู่นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เจ๊เบียร์ก็ยังมา เปิดอีกอยู่ที่หนึ่งเหมือนกันนะครับผมอยู่ตรงแหลมฉบังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศร้านค้าที่อยู่ ในตลาด Mountain Food นี้นะครับ ก็จะมีสินค้ามีร้านอาหารหลากหลายให้เพื่อนๆได้ มานั่งชิลนั่งชิมนั่งทานอาหารกันได้นะครับ ตรงนี้จะอยู่ตรง9กิโลนะครับผมศรีราชาอยู่ตรง9กิโล ถ้าใครอยากจะมานะครับเพื่อนๆสามารถ ปักหมุด GPS ปลายทางเป็น ตลาด The Mountain Food ได้เลยครับ มีร้านค้าหลากหลายร้านค้าเหมือนกันนะครับผมเพื่อนๆสามารถมาเลือกได้เลยไม่ว่าจะเป็นแบบ พวกยำพวกปลา หรือว่าในส่วนของร้านอาหารหรือครับพวกบาร์บีคิวหม่าล่ามีหมดเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศด้านข้างน่าจะเป็นลานเบียร์นะครับแล้วก็ เห็นภูเขานะครับแล้วก็มีเก้าอี้มีที่นั่งสำหรับลูกค้าเยอะเหมือนกันนะครับ ร้านค้าแต่ละร้านก็ตกแต่งสีสันน่าทานเหมือนกันนะครับผมน่าทาน
เนี่ยชอบอย่างนี้
เจเบียร์ก็ยังน่ารักเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆใครอยากจะมาอุดหนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านเจเบียร์หรือร้านค้าต่างๆที่ตลาดเดอะเมาน์เทนนะครับผม มาได้เลยนะครับ ใครมาไม่ถูกสามารถปัก GPS มาได้เลยนะครับปักหมุด GPS ที่ตลาดเดอะเมาน์เทน สามารถมาถึงได้เลย สำหรับยำเจเบียร์ก็ยังคิวยาวเป็นหางว่าวเหมือนเดิมนะครับ นี่ผมก็เดินวนมาหลายรอบแล้วนะครับคิวเจเบียร์ก็ยัง ไม่ซาลงเลยครับผม บรรดา ลูกค้าก็ยังเข้ามาสั่งเรื่อยๆนะครับ
ลุงเหลม
เจก็หมุนไปหมุนมาทำยำ ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยครับ
อันนั้นไม่ล้านะที่รักอันนั้นไม่ล้านะลูก ลูกค้าสั่งล้าพี่เบย์ทำไม่ล้าไปให้
น้องๆก็น่ารักเนาะเข้ามาทานกันประจำใช่ไหมเจ๊เบียร์
ไหนอะบางทีเบียร์ก็จำได้บางทีอันนี้มาจากกลุ่มอะไรนะ
จ๊อบจ๊อบเหรอ
จักแลนด์มาร์ค
จ๊อบแลนด์มาร์ค
อย่าให้รู้นะว่าเอากูไปโพสต์กันนะ เอารอบหน้ามากูใส่ตลอดให้หมด อันนี้เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะที่ราคาคิวของต่อไปคุณอะไรเนี่ยคุณมิว คุณมิวขา ล่าสุดหลับในไปแล้ว คุณมิวอยู่ไหม คุณมิวน่าจะยังไม่อยู่
บรรดาแฟนคลับยังคงเยอะเหมือนเดิมนะครับยังมีคนมาติดตามมาเป็นกำลังใจให้เจ๊เบียร์เยอะเหมือนเดิมนะครับ
คุณพลอย
คิวยาวเป็นหางว่าว 9 กิโลกิโล9เหมือนกันแล้วก็ยังมีทีมงานของจ๊อกจ๊อกมาด้วยนะครับ
อ้าวท่านทำงานทำการเหรอลูก โอเคกูผิด มอนปูหนึ่งมอนปูหนึ่ง สองกล่อง
สนุกสนานกันไปนะครับ happy กันไป
ได้กล่องสองกล่อง ใช่ครับลูกค้า ราคาเดียวกับลอตเตอรี่อ่ะ80 บาท
ตอนนี้ เจ๊เบียร์ก็ยังมีบรรดาแฟนคลับมีบรรดาเพื่อนๆนะครับผมตามมาอุดหนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ คิวยังยาวเป็นหางว่าวเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับใครที่อยากให้ผมไปตลาดไหนบ้างหรือว่าไปทำกิจกรรมหรือ activity อะไรยังไงเม้นใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ชอบไลฟ์สไตล์แบบนี้กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องตามประสาชาแนลด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายสวัสดีครับ
Sorry ass DJ.